สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็ พี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะก็ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวมาประชาประชาสัมพันธ์ โปรเจกต์ของของเดือนเมษาถึงมิถุนาเนาะที่ผม ทำกับน้องพีทเนาะช่องตามผมลงทุนคริปโตเนาะก็ สำหรับคนที่เปิดเปิดพอร์ตเนาะสำหรับคนที่เปิดพอร์ต กับเปิดพอร์ต XM กับทางเพจกับทางเพจเนาะแล้วก็ กับทางช่องตามผมลงทุนเนาะก็ผมจะมีแผน แผนการเทรด เป็นการแชร์แผนการเทรดให้เนาะก็คือแนวทางแนวทางในการเทรดให้สำหรับคนคนที่เทรดทองคำเนาะก็เงื่อนเงื่อนไขก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรเนาะก็คือ เพียงแต่ว่าพี่ๆก็คือเข้าไปเข้าไปแล้วก็กดไปเนาะก็ นี่อ่ะเข้าไปแล้วก็กดเปิดพอร์ตตรงนี้เนาะอ่ะกดคลิกเปิดพอร์ตสำหรับคนที่มีมีพอร์ต XM อยู่แล้วก็คืออ่ะกรอกข้อมูลที่เปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลยเนาะแล้วก็อ่าให้ให้ข้อมูลเนี่ยมัน อ่าเป็นเป็นทาง ไอ บี ของทางทางเพจเนาะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเก้าเก้าสี่แปดเนาะอ่ะเป็น ไอ บี อ่ะเป็น ไอ บี ของทางผมเนาะอ่ะเป็น ไอ บี ของทางช่องแล้วก็คนที่ยังไม่มีพอร์ตก็สามารถเปิดพอร์ตได้เลยเนาะก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะจะเลือกอ่าแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มยังไงเนาะก็ จะมี เอ็ม ที ห้า แล้วก็ เอ็ม ที โฟร์ เนาะส่วนตัวผมใช้ เอ็ม ที โฟร์ แล้วก็เลือกเลือกประเภทบัญชีก็คือ อ่าแล้วแล้วแต่พี่ๆเลยแล้วกันว่าจะจะเลือกแบบไหนแต่ส่วนตัวผมใช้ผมจะใช้ตัว XM Standard ไม่มี swap ตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ยืนยันตัวตนในขั้นตอนถัดไปเนาะก็ เปิดพอร์ตเสร็จแล้วอ่ายืนอ่าบัญชีบัญชี confirm เรียบร้อยแล้วอ่ายังไม่เสร็จเนาะต้องต้องฝากฝากเงินเข้าไปในบัญชีด้วยเพื่อให้บัญชี active เนาะอ่าสำหรับใครที่เปิดบัญชีแล้วแต่ว่าเฮ้ยเงินเงินยังไม่ได้ฝากเข้าไปในในพอร์ตเนาะก็ยังยังยังไม่ครบเงื่อนไขของของการเข้า ร่วมกลุ่มในการแชร์แผนการเทรดเนาะซึ่งแผนทั้งหมดจะเป็นแผนที่ผมอัดอัดเรียบร้อยปุ๊บผมก็จะส่งคลิปเป็นเรียลไทม์ให้เลยเนาะ อ่ะส่วนในช่อง YouTube เนี่ยก็อาจจะต้อง delay เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะก็อ่าก็ให้ให้ อ่าให้เป็น สิทธิ์สิทธิ์สำหรับคนที่เปิดพอร์ตไปก่อนเนาะ อ่ะแล้วก็ส่วนในในช่องเนี่ยก็ผมก็จะตัดคลิปมาบางส่วนมาลงเป็นเป็นการแชร์แผนการเทรดให้ อ่ะก็อ่าไม่ยากเนาะไม่ยากก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆด้วยแล้วกันเนาะ ก็แผนในกลุ่มก็จะมีทั้งอะไรนะ มีทั้งทองคำแล้วก็แผนของ เหรียญเนาะในในในกลุ่มของเหรียญคริปโตก็คือเป็นอาจารย์พีทจะเป็นคนทำแผนให้ สำหรับพี่ๆที่เปิดเปิดพอร์ตเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ฝากเงินเข้าพอร์ตเรียบร้อยแล้วก็ รบกวนทักทักมาทางไลน์ผมเนาะก็คือเข้ามาในเพจตรงนี้ก็ได้ อ่ะก็ อ่าทักไลน์ผมเนาะอันนี้ อ่า B A E W A N G เนาะแล้วก็แบ่ง อ่ารบกวนทักมาทางไลน์ผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะดึงเข้าไปใน ไลน์กลุ่มของกลุ่มแชร์แผนการเทรดให้เนาะ อ่ะก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมทำแผน ส่งไปในกลุ่มนักเรียนไอ้กลุ่ม กลุ่มแชร์แผนการเทรดให้เนาะอ่ะประมาณนี้ครับ เออ จริงๆจากไอเดียคือตอนแรกก็มองมองว่าเออไอหนึ่ง สองศูนย์สามหกเนี่ยตรงเนี้ยน่าเราน่าจะได้เห็นตามเอฟเฟกของอะไรฮะ เอฟเฟกของ Truncate Zigzag จุดนี้เนาะเออแล้วก็มีโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ดังนั้นไอไอตรงเมื่อกี้ประมาณหนึ่งเก้าเก้าสองเมื่อกี้คือคือแนวต้านนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ดีราคามันไหลลงมาแล้ว อ่า อย่างนี้ใน time frame สี่ชั่วโมงตอนนี้ราคามันอยู่โซน overbought เนาะราคาอยู่โซน overbought แล้วก็ ในในรอบของ อาร์ เอส ไอ เองก็ เริ่มจะอะไรฮะเริ่มจะ divergent เนาะในรอบของ fund flow ก็เริ่มจะ divergent เช่นเดียวกันแต่ว่าในรอบของ Sto เนี่ยคือยังยัง convergent อยู่เนาะ ทีนี้ ในมุมของสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็น cycle อยู่ตรงไหนฮะ cycle อยู่ตรงนี้เนาะตรงนี้ ก้อนใหญ่เลยก้อนใหญ่เลย นี่มาดูมุมมุมของสี่ชั่วโมงก่อน อ่าในในมุมของสี่ชั่วโมงเนี่ย target zone บนที่เราเห็นเห็นกันเลยก็คืออยู่ที่ อ่า นู่นเลยสอง สองศูนย์ศูนย์หกเนาะสองศูนย์ศูนย์หก อ่าสองศูนย์ศูนย์หกตรงนี้เนาะเป้าเป้ายังอีกไกลเนาะเป้ายังอีกไกล ในชุด cycle ถัดไปทีนี้การย่อยลงมาในดูในดีกรีย่อยของมันเนาะก็ ลองมองที่สองชั่วโมงซิว่ามีการฟอร์มกรอบตรงไหนบ้างหรือเปล่า จริงๆตอนชุดสองชั่วโมงเนี่ยตอนที่มันย่อลงมาโซนตรงนี้เนาะเนี่ยตรงตรงตรงนี้ คือเป็นการแหย่ไส้มาหมดเลยเนาะเออเป็นการแหย่ไส้มาหมดเลยสุดท้ายก็แท่งเทียนก็ปิดยืนอยู่ตรงนี้เนาะหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็กลับตัวขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นโอ้โหวันนี้วันนี้คืออะไรฮะวันนี้คือย่อลงมาปั๊บหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็อะไรฮะแล้วก็ดีดสู้ขึ้นไปเลย เออดีดสู้ขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นณตอนนี้นะณตอนนี้นะ อืม ส่วนตัวเดี๋ยวอยากให้มองถ้า cycle ของ time frame สองชั่วโมงก็คือเราจะได้รอบรอบตรงนี้ นี่ ตึง เห็นไหมปึ้งหนึ่งเก้าเก้าสองจุดห้าเมื่อกี้พอดีเป๊ะเลยก็เท่ากับว่าตรงนี้เจอเป็นแนวต้านแข็งของ time frame สองชั่วโมงนะ อ่าเจอแนวต้านแข็งของ time frame สองชั่วโมงเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุด sell ที่ ที่ได้เปรียบเนาะเป็นจุด sell ที่ได้เปรียบคือถ้ามัน break break หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าสองตรงตรงโซนนี้เนี่ยก็อาจจะพุ่งไปได้ไกลแต่ว่าคิดว่าตรงนี้น่าจะ น่าจะเป็นรอบของ อ่าการย่อตัวละมองมองว่าจะเป็นรอบของการย่อตัวสักสักสัก สักหน่อยหนึ่งหลังจากที่ขึ้นมาแรงๆเนาะเดี๋ยวเราดูถ้าใครถ้ามาถึงโซนนี้อีกรอบหนึ่งอาจจะวาง money management ได้เนาะอ่ะก็ประมาณตรงนี้เห็นไหมขึ้นมาถึงพอดีเนาะหนึ่งเก้าเก้าสองจุดห้าโดยประมาณ อ่ะอันนี้อันนี้คือ time frame สองชั่วโมง ทีนี้มาดู cycle ที่ย่อยย่อยลงไปกว่านั้นก็คือ time frame หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวอัพอัพแผนให้ดูก่อนเนาะเกิดเกิดว่าคืนนี้เดี๋ยว ถ้าว่างเดี๋ยวสะดวกเดี๋ยวทำแผนให้อีกทีหนึ่ง ในในมุมในมุมของหนึ่งในมุมของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยในมุมของหนึ่งชั่วโมง อ่ายังเป็นการเล่นอะไรฮะ over นี่เปลี่ยนแท่งเทียนแล้วนะ เปลี่ยนแท่งเทียนแล้วนะหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนแท่งเทียนแล้วนะ อ่าในมุมของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยตรงนี้เป็นการย่อลงมาเกิดอะไรขึ้นฮะใน cycle ตรงนี้ อ่าถ้ามองมองดีๆเนาะเราจะเห็นการการเล่นเป็นอะไรฮะ เป็น expanding ใช่ไหมเมื่อเมื่อวานที่บอก แล้วก็ไอการเล่นตรงนี้เนี่ยมันคือรอบอะไรฮะ divergence ของ time frame หนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นมันจะมีโซนแนวต้านแข็งๆก็อยู่ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็อ่าเท่าไหร่นะ อ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่โซนนั้นนะอ่ะอยู่โซนนั้น แล้วก็ราคาณตอนนี้ก็คือวิ่งวิ่งขึ้นไปถึงโซนนั้นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ใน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 มุมของรอบ Sto เราจะเห็นว่าเป็นการเล่นอะไรฮะ oversold ยก low เนาะคือตรงนี้เทียบตรงนี้ เห็นไหมยังเป็นยังเป็น oversold ยก low แล้วเป็นการเล่น hidden เนาะเป็นการเล่น hidden ตรงนี้ เห็นไหม hidden ปุ๊บแล้วก็พุ่งเลยเออพุ่งเลย เอ่อยี่สิบเหรียญแล้วนะจากจากตรงนี้จากจาก low เมื่อเช้าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ก็วิ่งมาถึงตรงนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าเหรียญแล้วเนาะ เอ่อ เดี๋ยวลองหาจังหวะ sell กันดู หนึ่งเป้าล่างถามว่าเป้าล่างเนี่ยของรอบ อาร์ เอส ไอ ก็จะเป็นตรงนี้ตรงนี้นะปึ๊บ ขึ้นมาถึงตรงนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้อ่าก็จะเป็น ก็ time frame time frame หนึ่งชั่วโมงกับ time frame สองชั่วโมงก็จะมี target อยู่โซนใกล้ๆกันเนาะก็คือตรงนี้ อ่า สองหกจุดแปดนะของสอง ของสองชั่วโมงเอ้ยของหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ อ่าคือตรงนี้เป็นเป้าของสองชั่วโมงเนาะปึ้ง แล้วก็เอ่อหนึ่งชั่วโมงมีเป้าตรงนี้ แล้วก็อ่าเป้าตรงนี้ อ่าแล้วก็เป้าตรงนี้ อ่าแล้วก็มองหาโซน cluster กัน อ่าหนึ่งดูเป้านี้ก่อน เห็นไหมเล่นสุดทางนะอ่าเป้านี้ยกเลิกไปเนาะแล้วก็อาจจะต้องใช้ cycle ตรงนี้มาวัดชุดคู่ของเขาเนาะชุดคู่ของเขาขึ้นไป อ่า วัดชุดคู่ตรงนี้เนาะตึ๊ก อ่าโอเคนะมาถึง target แล้วนะประมาณหนึ่งเก้าแปดแปดโดยประมาณเมื่อเช้าเนาะ อ่าก็มองมองเป็นโซน cluster กันแล้วกันก็คือตรงนี้ตึ๊ก หนึ่งเก้าแปดแปดคือตอนนี้ราคาเลยไปแล้วเนาะเออเอาเป็น เดี๋ยวขอดูเป็นโซนอีกโซนหนึ่ง อ่าแล้วก็รอบตรงนี้ตรงนี้ อ่าหนึ่งเก้าเก้าสี่ โอเค เอาเป็นโซนนี้เลยแล้วกัน นี่ ขอเป็นสีแดงเนาะอ่านี่ จะมีโซน cluster กันอยู่อยู่ตรงนี้เนาะ เป็นแนวแนวตรงนี้ หนึ่งเก้าเก้าสี่ แล้วก็โซนโซนใหญ่ก็คือโซนบนตรงนี้นะ อ่า โอเค ได้ได้ได้แผนการเทรดแล้วเนาะ เท่ากับว่า อ่า ตรงนี้จะเป็นเป้าใหญ่ อ่า เออ เดี๋ยวผมเอาก่อนดีกว่าไม้หนึ่ง เดี๋ยวผมเอาก่อนดีกว่า อ่ะ โอเค อ่า ส่วนตัวมองว่าแผนแผนการเทรดของของรอบรอบบ่ายวันนี้เนาะ อ่า เล่นอย่างนี้แล้วกัน เล่นอาจจะจริงอาจจะไม่ต้องไปเล่น time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะ อาจจะเล่นใน time frame สามสิบ นาทีก็ได้ เล่น สามสิบ นาทีหรือหรืออาจจะเล่น สิบห้า นาที สิบห้า นาทีมันมัน noise มันอาจจะเยอะไปหน่อย คิดว่า noise อาจจะเยอะไปหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นรอบของ สิบห้า นาทีเนี่ยอาจจะมีสัญญาณจากอะไรฮะ จาก จาก divergence เนาะ อ่า เดี๋ยวขอลบนี้ก่อน ขอขอเป็นขอเป็นกรอบประมาณสักหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสองถึงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าห้าดีกว่าเนาะ อ่าหนึ่งเก้าเก้าสองถึงหนึ่งเก้าเก้าห้าตรงนี้คือเราจะเล่น sell ผม sell มาแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โหไหลเลยเว้ย อ่า อย่างนี้ มองมอง cycle ของ สิบห้า นาทีก็ได้เนาะ มองเป็น cycle ของ สิบห้า นาที ซึ่งหากหากหากเล่นอย่างนี้จริงๆเนาะ หากเล่นอย่างนี้จริงๆ ก็มองว่านี่แหละโซนตรงนี้แหละเป็นโซน sell เนาะ อ่า โซน sell ก็คือตรงนี้ sell ตรงนี้ อ่า แล้วก็ถ้าเบรกหรือหรือเผื่อ buffer ไปหน่อยแล้วกัน อ่า ถ้าเราได้ หนึ่งเก้าเก้าสอง ก็อาจจะบวกไป ห้า ห้าเหรียญเนาะ ก็คือถ้าเบรกห้าเหรียญก็คือ อ่า อาจจะต้องบล็อกขึ้นไป อาจจะต้องบล็อกขึ้นไป แล้วก็เป้าโซนบนก็คือ สองศูนย์หนึ่งห้า โดยประมาณ แต่คิดว่าตอนนี้น่าจะย่อตัวสักเที่ยวหนึ่งเนาะ แล้วก็ให้ให้ให้ระวังระวังการหลุดตรงนี้ หลุดตรงนี้ ถ้าหลุดหลุดตรงนี้นะ เออ ถ้าหลุดตรงนี้นะคือ อ่า ประมาณหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดสอง ตรงนี้นะ หลุด หนึ่งเก้าแปดสอง นี่คือไหลเลยนะ แล้วก็อาจจะไหลแรงด้วยนะ อาจจะไหลแรงด้วย เนี่ย อาจจะมาถึง หนึ่งเก้าหกห้า ในคืนนี้เลยก็ได้นะ เนี่ย ถ้าหลุดตรงนี้นะ เนี่ยอาจจะลงมาอย่างนี้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ลงมาทีเดียวเนาะ อาจจะปึ๊ดอย่างนี้ แล้วก็เด้งทีหนึ่งก่อน แล้วก็มาอย่างนี้ อ่า แต่ว่าเป้าเป้าเป้าขั้นต่ำก็มองที่ หนึ่งเก้าเจ็ดหก แล้วกัน สำหรับคนที่ sell มาแถวๆโซนตรงนี้ ส่วนแล้วก็อย่าลืมนะว่าเออมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเนาะ อย่างน้อยก็อาจจะวางแนวบล็อกไว้โซนนี้แล้วกัน เพราะว่าราคามีโอกาสที่จะไปหาอะไรครับ สองศูนย์หนึ่งห้า เนาะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะลง น่าจะลง แล้วก็น่าจะลงมาเล่นตรงนี้แหละ อ่า ประมาณสัก หนึ่งเก้าเจ็ดหก ถึง หนึ่งเก้าหกห้า โดยประมาณ แผนแผนรอบบ่ายประมาณนี้เนาะก็มองมองหน้า sell มองหน้า sell โซนนี้แหละเพราะว่าเอ่อหน้า buy ก็คือเราคนคนที่เล่น อ่า buy block ขึ้นมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดสอง ตรงนี้ก็คือน่าจะได้กำไรกันแล้วเนาะ อ่ะแผนแผนขั้นต้นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งเข้าไปในกลุ่มครับผม